อ้วกแทบพุ่ง สั่งส้มตำข้าวโพดหวังกินแซ่บๆ แต่ดันได้ของแถมเป็นพลาสเตอร์ยา เฟซบุ๊กแฟนเพจข่าวสารเมืองปราการ ได้โพสต์ภาพลงในโซเชียล เป็นภาพส้มตำข้าวโพด โดยในช้อนนั้นมีพลาสเตอร์ยาปิดแผลที่คาดว่าน่าจะผ่านการใช้มาแล้วผสมอยู่ในส้มตำด้วย โดยทางเพจได้ระบุแคปชั่นไว้ว่าอ้วกแทบพุ่ง สมาชิกฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้า ระวังสิ่งแปลกปลอมในอาหาร เมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมา ไปซื้อส้มตำหน้าห้างแห่งหนึ่งในสมุทรปราการ ร้านเขาแถมพลาสเตอร์ปิดแผลมาให้กินด้วย กินไปครึ่งชามแล้วอ้วกเลย ลงไปแจ้งที่ร้านทำหน้ามึนใส่ซะงั้น ขอโทษสักคำก็ไม่มี ต่อมามีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ข้อความจากทางร้าน ซึ่งออกมายอมรับผิดว่า ตอนแรกเจ้าของร้านที่รับเรื่องดูภาพจากโทรศัพท์มือถือของเจ้าของเรื่อง ก็นึกว่าเป็นปลาแซลมอน และยังไม่ทันได้พูดคุยหรือสอบถามให้รู้เรื่อง ลูกค้าคนดังกล่าวก็กลับไปก่อนแล้ว ก่อนจะมานึกขึ้นได้ว่าวันเกิดเหตุได้ติดพลาสเตอร์ไว้ที่นิ้วจริง และเป็นข้างที่ไม่ได้ใส่ถุงมือเนื่องจากรีบ และที่ต้องติดไว้เพราะว่ามันแสบ แต่ยืนยันว่าไม่มีเลือดแต่อย่างใด และหลังจากนั้นก็ได้พูดคุยและขอโทษลูกค้ารายดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว